หก แนวทางวิเคราะห์หุ้นแบบปีเตอร์ ลินช์ เทคนิคการลงทุนของลินช์ต่อยอดมาจากการแบ่งหุ้นออกเป็น หก ประเภทใหญ่ๆ ทำให้ลินช์สามารถจัดความเสี่ยงของพอร์ตได้อย่างเหมาะสมตามลักษณะของหุ้น จึงรักษาผลตอบแทนให้อยู่ในระดับที่ดีได้ โดยประเภทหุ้นทั้ง หก ของปีเตอร์ ลินช์ได้แก่ หนึ่ง หุ้นโตช้า หุ้นกลุ่มนี้มักเป็นหุ้นขนาดใหญ่ ธุรกิจเติบโตช้า รายได้คงที่หรือเพิ่มขึ้นต่ำกว่าการเติบโตของเศรษฐกิจประเทศ ราคาหุ้นหรือ Capital Gain ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงสูง แต่ข้อดีของหุ้นกลุ่มนี้คือจ่ายปันผลบางครั้งสูง เจ็ดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ หุ้นประเภทนี้จะเหมาะกับนักลงทุนที่ไม่ได้หวังผลกำไรจากส่วนต่างของราคา หรือรับความเสี่ยงได้ไม่มากนัก อัตราส่วนที่ใช้วิเคราะห์เบื้องต้น อัตราราคาต่อกำไรต่อหุ้น และอัตราส่วนราคาต่อมูลค่าหุ้นทางบัญชีค่อนข้างต่ำ อัตราการจ่ายเงินปันผลสูง อัตราส่วนเงินปันผลตอบแทนอาจจะสูง เจ็ดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดขนาดใหญ่ ข้อควรระวัง ถ้าบริษัทอยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมที่กำลังถดถอย บริษัทก็อาจจะหนีไม่พ้นขาลงด้วยเช่นกันค่ะ สอง หุ้นแข็งแกร่ง หุ้นขนาดใหญ่ พื้นฐานแข็งแกร่ง ทนทานต่อสภาวะเศรษฐกิจได้เป็นอย่างดี มีกำไรเติบโตเสมออยู่ในระดับ สิบเปอร์เซ็นต์ แม้จะไม่หวือหวามากนัก แต่ก็เป็นกิจการที่เป็นที่รู้จักและยอมรับในสายตาของคนทั่วโลก หุ้นกลุ่มนี้จัดได้ว่าเป็นหุ้นที่มีความเสี่ยงไม่สูงมากนัก ถึงแม้ว่าจะเกิดวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจ แต่หุ้นกลุ่มนี้ก็สามารถฟื้นตัวกลับมาได้เร็ว อัตราส่วนที่ใช้วิเคราะห์เบื้องต้น กำไรต่อหุ้น เติบโตสม่ำเสมอมากกว่าตลาดเล็กน้อย อัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้น น้อย มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาด ขนาดใหญ่ ข้อควรระวัง ในบางครั้งอาจจะเกิดความเข้าใจผิดสับสนกับหุ้นวัฏจักรได้ ดังนั้นปัจจัยหลักที่มีผลต่อธุรกิจไม่ควรมีแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงราคาขึ้นง่ายลงง่ายเกินไป เช่นราคาน้ำมัน ปิโตรเคมี ถ่านหิน เป็นต้น สาม หุ้นโตเร็ว หุ้นกลุ่มนี้อาจจะไม่ใช่หุ้นขนาดใหญ่ แต่พื้นฐานดี มีศักยภาพในการเติบโตปีละ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างต่ำ แถมยังเติบโตได้ดีอีกเรื่อยๆ บางทีผลตอบแทนอาจจะถึง หนึ่งร้อยถึงสองร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเพียงไม่กี่ปี แต่การเติบโตนี้จะต้องมาจากยอดขายและกำไรเป็นหลัก ซึ่งเกิดจาก Market Share หรือส่วนแบ่งการตลาดให้สูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ไม่ใช่มาจากการซื้อขายทรัพย์สินของบริษัท หรือที่เรียกว่ากำไรพิเศษ ข้อดีของหุ้นนี้คือ คุณถือมันไปได้เรื่อยๆ ตราบเท่าที่บริษัทมีศักยภาพในการทำกำไรในระดับที่สูง อัตราส่วนที่ใช้วิเคราะห์เบื้องต้น อัตราราคาต่อกำไรต่อหุ้น สูง เฉลี่ยสม่ำเสมอ กำไรต่อหุ้น เติบโตในระดับ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ข้อควรระวัง การเติบโตนั้นจะต้องไม่ใช่การซื้อหรือจำเป็นที่จะต้องลงทุนมากเกินไป สี่ หุ้นวัฏจักร หุ้นกลุ่มนี้มักจะเป็นหุ้นกลุ่มที่มีการเติบโตขึ้นลงตามปัจจัยที่มีผลต่อกิจการ โดยส่วนใหญ่มักเป็นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับราคาน้ำมัน ปิโตรเคมี ถ่านหิน สินค้าบริโภค สินค้าโภคภัณฑ์ สินค้าเกษตร อสังหาริมทรัพย์ ซึ่งเป็นหุ้นส่วนใหญ่ในไทย อย่างกลุ่มน้ำมัน ช่วงที่ราคาน้ำมันพีคๆ ก็จะกอบโกยรายได้ กำไรมหาศาล แต่พอน้ำมันตกก็ล้มลุกคลุกคลานไปตามๆกัน อัตราส่วนที่ใช้วิเคราะห์เบื้องต้น อัตราราคาต่อกำไรต่อหุ้น และกำไรต่อหุ้น มีแนวโน้มขึ้นสูงสุด ลงสุด สลับกันไปเป็นช่วงๆ เช่น มีกำไร สาม ปี ขาดทุน สอง ปี สลับกันไป ข้อควรระวัง ควรมีความเข้าใจในกลไกราคา รวมถึงปัจจัยที่มีผลต่อกิจการนั้นๆ เป็นอย่างดี ห้า หุ้นฟื้นตัว หุ้นในกลุ่มนี้มักเป็นธุรกิจที่เคยประสบปัญหาขาดทุนหนักจนเกือบล้มละลาย ซึ่งไม่ว่าจะเป็นเพราะขายของขาดทุน หรือเอาเงินไปลงทุนแล้วเงินจม จนขาดสภาพคล่อง ถ้าบริษัทเหล่านี้ปรับโครงสร้าง เช่น ชำระหนี้จนเกือบหมด หรือปรับเปลี่ยนนโยบายต่างๆของกิจการ จนกลับมาสร้างกำไรได้สำเร็จ ก็จะสร้างผลตอบแทนให้คุณได้มหาศาล อัตราส่วนที่ใช้วิเคราะห์เบื้องต้น อัตรากำไรสุทธิกลับมาเป็นบวก อัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้นลดลงเรื่อยๆ ข้อควรระวัง บริษัทแบบนี้อาจมีโอกาสล้มละลายได้ทุกเมื่อ จึงถือเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง หก หุ้นทรัพย์สินมาก หุ้นในกลุ่มนี้เป็นกิจการที่มีการถือครองทรัพย์สินที่มีมูลค่ามาก ไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์ หรือหุ้นในกิจการอื่นๆอีกทอดหนึ่ง เช่น บริษัทโฮลดิ้งอย่าง Berkshire Hathaway ของคุณปู่ วอเรน บัฟเฟตต์ ที่ถือหุ้นของกิจการหลายๆประเภท หากคุณลงทุนในบริษัทที่ซื้อหุ้นของกิจการที่มีศักยภาพในการทำกำไรอย่างต่อเนื่อง หรือซื้ออสังหาริมทรัพย์ที่อยู่ในทำเลที่ดี มูลค่าเพิ่มสูงขึ้น มูลค่าของบริษัทที่คุณลงทุนไปก็จะเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกัน และคุณก็จะมีโอกาสทำกำไรจากส่วนต่างของราคาหุ้น เมื่อตลาดรับรู้มูลค่าที่แท้จริงของบริษัท อัตราส่วนที่ใช้วิเคราะห์เบื้องต้น การค้นหาหุ้นกลุ่มสินทรัพย์มาก จะไม่เน้นวิเคราะห์อัตราส่วน แต่จะเน้นไปที่การค้นหาราคาต้นทุนของทรัพย์สินต่างๆ ที่บริษัทถือครองอยู่ เพื่อนำมาเปรียบเทียบกับราคาตลาดณปัจจุบัน ซึ่งคุณสามารถหาข้อมูลได้จากประกาศของบริษัท ซึ่งเป็นข้อมูลสาธารณะ ปีเตอร์ ลินช์ ลงทุนในหุ้น หก ประเภทนี้เพื่อสร้างความสมดุลให้พอร์ต จัดการความเสี่ยงให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม แต่ยังให้ผลตอบแทนที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้